วันนี้นะครับก็มาแจกโค้ดอั่งเปานะครับแล้วก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet เป็นการอัปเดตแอปนี้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจรับอั่งเปานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาแจกโค้ดอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับหลังจากที่คลิปของสัปดาห์ก่อนนั้น มีคนนะครับสนใจรับอั่งเปาเยอะแยะมากมายนะครับทางแอปพลิเคชันของ Tap Coin นั้นก็เลยจัดกิจกรรมแจกโค้ดอั่งเปาต่อนะครับตรงนี้เนาะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาแจกนะมีจำนวนจำกัดเหมือนเดิมเลยเนาะกติกาก็เหมือนเดิมทุกคนนะคือกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็นะครับมาคอมเมนต์ด้วยว่าเราได้รับเป็นเงินหรือได้รับเป็นเหรียญนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยมีแอป Tap Coin นะก็คุณต้องโหลดแอป Tap Coin ก่อนเดี๋ยวผมจะสอนโหลดด้วยแล้วก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า True Money Wallet ด้วยคือแอปนี้เนาะเพราะว่าเราจะใช้เป็นกระเป๋ารับเงินนะแล้วก็ค่อยถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับโอเคทุกคนนะก็ให้เรานะครับกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะมาค้นหาเองที่ Google Play Store นะครับในส่วนของ App Store หรือ iPhone ไม่มีนะครับก็อดไปเนาะก็สามารถรับได้เพียงแค่ Android เท่านั้นเองนะครับตรงนี้นะก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Tap Coin นะเช็คเวอร์ชันให้ดีๆว่าระบบปฏิบัติการของเรานั้นเป็นเวอร์ชัน Android 5.0 ขึ้นไปหรือเปล่านะตรงนี้ก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาที่ว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะว่าเรานั้นใช้ Android ไม่ถึงนั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดและก็อายุ 18 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เนาะ ก็ใครที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีก็ต้องไปขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะครับผมนะมีรีวิวอยู่ที่ 111,000 รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ดาวนะเต็ม 5 ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะก็ให้เราทำการกดติดตั้งมันจะมีคำว่าติดตั้งนะครับก็ตอนที่เราติดตั้งมันก็จะโหลดแอปแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยว่าแอปนี้มีมัลแวร์มีไวรัสมีอะไรพวกนี้หรือเปล่าถ้าหากไม่มีก็จะเปิดแอปได้นะให้เรากดเปิดแอปเลยนะครับ จากนั้นก็นะครับรอสักครู่หนึ่งนะ หรือเราจะกดข้ามเลยก็ได้เนาะให้เราไปที่หน้าฉันตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะมีล็อกอินนะจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับให้เรากดปุ่มนั้นก็คือปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นก็มันจะมีให้เราเลือกก็คือผ่าน Google หรือ Gmail แล้วก็ผ่าน Facebook นะเราเลือกช่องทางที่เรานั้นสะดวกที่สุดหรือเรานั้นเตรียมไว้อยู่แล้วว่าเอาไว้สมัครแอปหาเงินฟรีเนาะก็เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วก็จะอยู่หน้าชันนะครับให้เราไปที่ซองจดหมายตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปแล้วก็จากนั้นก็ กรอกรหัสคำเชิญนะครับ มีของเพื่อนใส่ของเพื่อน ถ้าอยากไม่ใส่ของใครก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่ากลัวมีปัญหาในส่วนการถอนเงินฉะนั้นก็ใส่ดีกว่านะครับ ก็ใส่ของใครก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีนะ อยากใส่รหัสนี้ก็จัดไปเลยนะครับ ZB นะครับ 9Q นะครับ LSR นะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็กด ยืนยันไปนะคุณจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับตรงนี้เนาะก็โอเค ต่อมาก็ให้เราไปที่หน้ากิจกรรมนะครับ แต่เราจะมาแจกโค้ดอั่งเปาเลยดีกว่านะครับให้เรามาที่โค้ดอั่งเปาเลยนะ แล้วก็ให้เรานะครับกดไลค์วิดีโอนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อเรากดไลค์แล้วกติกาคือต่อไปกดแชร์ต่อไปเลยนะ และเมื่อเรากดแชร์เรียบร้อยแล้วก็ให้เรากรอกโค้ดอั่งเปานะครับ โค้ดอั่งเปาก็มีตามนี้นะครับ S เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับ STANC นะครับ แล้วก็ตามด้วย TCA นะครับอ่ะจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าแลกนะครับผมนะ ถ้ารหัสถูกต้องก็จะได้รับเป็นเงินหรือถ้าเงินหมดนะก็จะได้รับเป็นเหรียญแทนนะครับ ก็ใครได้รับเป็นเงินบ้าง ใครได้รับเป็นเหรียญบ้าง มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด่วนเลยนะครับ ส่วนใครได้เป็นเหรียญก็แค่นั้นคือว่าไม่ต้องทำต่อนะ คือสะสมเหรียญไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ถอนเงินในคราวหน้า ส่วนใครที่ได้รับเป็นเงิน นะครับ เป็นจำนวนบาทเนาะได้มากี่บาทคอมเมนต์บอกหน่อย แล้วก็ให้ทำตามสเต็ปถัดไปตามผมเลยนะ ให้กดคำว่าถอนเงินตอนนี้ และก็ถ้าหากว่าเราเป็นการถอนเงินครั้งแรกไม่เคยถอนเงินมาก่อน เขาจะให้เราผูกเบอร์ True Money Wallet นะครับ ให้เราผูกเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราผูกเบอร์แล้วก็จะอยู่ที่หน้าแบบนี้เหมือนผมเลย แล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับ จากนั้นตรวจสอบให้ดีว่าใช่เบอร์ของเราจริงหรือเปล่า มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ถ้ามีก็แก้ไขเลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนว่าเงินเข้ามาประมาณ 1-3 วันด้วยกัน แต่ปกติก็คือประมาณไม่ถึง 10 นาที บางทีก็เกินเนาะบางทีก็ 30 นาทีเงินก็เข้ามาในส่วนของอั่งเปานะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ผมนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เราก็มาหาเงินกันด้วยการหาเหรียญนะครับ เหรียญตรงนี้ผมมีอยู่ที่ 91,689 เหรียญหรือเท่ากับประมาณ 68 บาทจุด78 สตางค์นะ วิธีการหาเหรียญก็มาที่กิจกรรมนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของการเช็คอินทุกวันนะครับ กดเช็คอินไป วันนี้รับไปอยู่ที่ 300 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปเลย แล้วก็มาทำภารกิจข้างล่างนี้คือภารกิจเล่นเกม 5 ครั้ง ดูวิดีโอ 4 ครั้ง แล้วก็อันนี้คือภารกิจของการโหลดแอปนะผมไม่ทำนะเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจของการโหลดแอปนั้นมีปัญหาบ่อยมากเหลือเกินเนาะฉะนั้นผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของมินิเกมนะครับ ก็กดไปเลยแล้วก็เลือกเกมที่เราจะเล่นนะ ผมจะเลือกเกม Base Link นะแล้วก็จะสังเกตตรงข้างบนมุมขวามือจะมีตัวจับเวลาวิ่งอยู่ทุกคนนะ ถ้าหากว่ามันหยุดแบบนี้ให้เราเลื่อนหน้าจอแบบนี้ทุกคนนะ มันก็จะวิ่งต่อนี่ทุกคนอังเปาเข้ามาแล้วทุกคนนะ24 บาทเมื่อกี้ที่เราได้รับมานะครับ ก็ถือว่าเร็วเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ ก็ทีนี้นะเราก็กด play now เลยนะครับ เล่นเกมไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น ad นะ AD คือ ad แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ กากบาทอีกครั้งหนึ่งกากบาทอีกครั้งหนึ่งไม่ไปทุกคนนะไปแล้วเนาะกด play ไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปเนาะอันนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ จับคู่นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับจับคู่นะครับเราก็จับคู่ไปเลยนะ เขาให้เราจับคู่เราก็จับคู่ไปเลยทุกคนนะ โอเคตามนี้นะครับ นี่เลยเนาะเป็นด่านที่ง่ายว่าเป็นด่านแรก ๆ มันง่ายอยู่ดีแหละเนาะแต่ว่าถ้าด่านยากๆคือมันก็จะเริ่มยากแหละนะ อันนี้ก็โอเคนะครับ เสร็จสิ้นแล้วในส่วนของด่านที่1นะครับคะแนนก็เข้ามาเนาะเราก็ออกนะออกไปเลยแล้วก็ไปตรวจสอบที่กิจกรรมน่าจะมีเป็น1ทุกคนเห็นไหมเราต้องเล่น 5 ครั้งเราก็รับไปเลย100เหรียญนะครับ ดูวิดีโอละก็กดดูไปเนาะก็มีวิดีโอเด้งเข้ามาวิดีโอโฆษณาเนาะดูไปให้จบ 4 ครั้งด้วยกันนะครับก็จะได้อยู่ที่ 200 คะแนน แล้วก็มาทำภารกิจข้างล่างนี้คือภารกิจของวงล้อแห่งโชค อันนี้คือภารกิจ ของการดาวน์โหลดแอปเหมือนกันผมก็เลยไม่แนะนำเนาะให้เรามาทำภารกิจวงล้อนำโชคก็คือเป็นการ หมุน spin นะครับหมุน spin แบบนี้เนาะกดไปเราสามารถหมุนได้ 15 ครั้ง ไม่ต้องไปลุ้นในส่วนของ iPhone เพราะว่ามันไม่ได้จริงทุกคนเป็นตัวล่ออย่างเดียวนะครับตรงนี้เนาะอันนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 10 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็กดคำว่ารับทันทีนะ ก็ไปหมุนต่อนะจนกว่ามันจะหมดนะครับหนึ่งรอบนะแล้วก็ต้องรอรอบใหม่มาเข้านะครับ แล้วก็ถ้าเราหมุนจนครบ 5 ครั้ง สามารถเปิดหีบสมบัติสีเหลืองได้ ครบ 12 ครั้งก็เปิดหีบสมบัติสีฟ้านะครับตรงนี้เนาะก็จะมีของรางวัลอยู่ข้างในเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ ก็ไปทำภารกิจนี้ได้เลยนะครับ ก็หาช่องทางของการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Short ช่องทางของ TikTok ช่องทางของ Facebook Fanpage ช่องทางของ Facebook กลุ่มนะ หรือ Twitter หรือ Discord พวกนี้ Telegram ก็ไปลุยไปกระจายได้เลยตรงนี้นะ เป็นช่องทางหาเงินฟรี ไม่ต้องลงทุนขอแค่เราขยันก็พอตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นโบนัส VIP นะโบนัสนี้ก็มีหรือเปล่ากิจกรรมของสัปดาห์นี้มีทุกคนนะวันนี้วันที่ 16 นะนี่ทุกคนเนาะเชิญ 50 คนรับไป 50 บาทนะเชิญ 200 คนรับไป 84 บาทเอ้าทำไมอ่ะทำไมเชิญ 200 คนรับน้อยจังทุกคนนี่เนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะก็ไปทำธุรกิจได้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนนะส่วนเกมก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็หน้าแรกคือการโหลดแอปนะเราไม่โหลดแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอังเปาก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะใครได้รับเงินแล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ